เรามาว่ากันถึงการแข่งขันที่ต้องบอกว่าดุเดือดมากๆในวงการบันเทิงไทยครับ ที่มีเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ ก็คือการได้ไปอยู่บนพื้นที่โฆษณาที่น่าจะโดดเด่น แล้วก็มีมูลค่าสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย นั่นก็คือใจกลางไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กครับ แล้วทำไมนักร้องสาวชาวไทยคนหนึ่ง ถึงต้องมาอยู่ในการแข่งขันเพื่อป้ายบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์อืมเพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนไปดูที่จุดเริ่มต้นก่อนครับ นั่นก็คือเวทีประกาศรางวัลไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเวทีที่ผลแพ้ชนะเนี่ยมาจากพลังโหวตของมหาชนล้วนๆเลย คือต้องบอกว่าเดิมพันครั้งนี้มันสูงมากครับ เพราะว่าคนที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดสามอันดับแรกจากทุกสาขารวมกันนะ ไม่ใช่แค่จะได้ถ้วยรางวัลกลับบ้าน แต่ว่าจะได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์เลย โอ้โห คือเป็นที่ที่ศิลปินทั่วโลกเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากจะมีรูปตัวเอง ไปปรากฏอยู่ตรงนั้นสักครั้งในชีวิต เอาละครับ นี่คือภาพรวมคะแนนล่าสุดนะตอนนี้นะครับ พีณัฐวัฒน์นำเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยนักร้องสาวที่ชื่อว่าต้นข้าวสุปรียาในอันดับที่ สอง แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเส้นทางของเธอต้องบอกเลยว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ เรื่องราวของเธอเนี่ยมันคือบทพิสูจน์ของคำว่าจากดินสู่ดาวของจริงเลย เราลองไปดูกันครับว่าจุดเริ่มต้นของเธอเป็นยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กสาวคนหนึ่งที่ต้องร้องเพลงอยู่ข้างถนน มีแค่หมวกหนึ่งใบวางอยู่ข้างหน้า เพื่อหาเงินเป็นค่าเทอม เป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน เธอถูกเรียกว่านักร้องเปิดหมวก ที่เคยถูกปฏิเสธโอกาสบนเวทีใหญ่ๆ มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเลย และนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เธอแตกต่าง ความถ่อมตน แล้วก็ความรู้สึกขอบคุณที่เธอมีให้แฟนคลับอย่างจริงใจเสมอมาเลย เธอไม่เคยลืมเลยว่าใครกันที่พาเธอมาถึงจุดนี้ได้ และนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแฟนคลับถึงรักเธอมากขนาดนี้ คือพลังของแฟนคลับต้นข้าวเนี่ยนะ ไม่ได้หยุดอยู่แค่การโหวตหรือการสตรีมเพลงนะครับ แต่มันขยายไปไกลกว่านั้น กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ในการทำความดีเพื่อสังคมหนึ่งล้านแปดแสนบาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือจำนวนเงินที่แฟนคลับของเธอร่วมกันระดมทุนจากมินิคอนเสิร์ตแค่ครั้งเดียว เพื่อส่งไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ของไทย คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าพลังของพวกเขามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วก็หัวใจของพวกเขาก็ไม่ได้มีไว้แค่ชื่นชมศิลปิน แต่ยังเผื่อแผ่ไปถึงสังคมด้วย แล้วพลังใจนี้ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะครับ ดูสไลด์นี้สิครับ เงินจำนวน พันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือว่า ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ย ถูกส่งมาจากแฟนคลับกลุ่มเล็กๆ ในรัฐวิสคอนซินที่อเมริกา โอ้โห นี่คือภาพที่ชัดที่สุดเลยว่าเรื่องราวของเธอ ได้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เชื่อมโยงผู้คนข้ามทวีปได้จริง ๆ และตอนนี้การแข่งขันก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับ เป็นช่วงที่เข้มข้นที่สุด ทุกคะแนนทุกวินาทีมีความหมายมาก ๆ การต่อสู้หลักๆ ตอนนี้เลยนะ ก็คือระหว่างต้นข้าวกับคู่แข่งคนสำคัญอย่างคู่จิ้นหญิงหญิง ฟรีนเบกกี้ ที่ต้องบอกว่ามีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมาก แล้วก็มีระบบการจัดการโหวตที่เป็นระเบียบมากๆเลยครับ เรียกว่าเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งสุด ดูจากกราฟนี่สิครับ คะแนนของทั้งคู่เนี่ยเรียกว่าหายใจรดต้นคอกันอยู่ตลอดเวลาเลย มันคือการขับเคี่ยวกันแบบช็อตต่อช็อตจริง ๆ สามหมื่น กว่าคะแนน อาจจะดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ในสงครามการโหวตแบบนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย มีรายงานว่าคะแนนของคู่แข่งกำลังตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกชั่วโมงทุกนาทีมีความหมายจริง ๆ ครับ และเส้นตายก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วครับ ทุกคะแนนโหวตในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินทุกอย่างจริง แต่ไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นยังไง เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ให้อะไรกับพวกเราบ้าง เรื่องราวของต้นข้าวเป็นมากกว่าแค่การแข่งขันครับ มันคือแรงบันดาลใจที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่า พลังของความดี ความมุ่งมั่น และก็ความสามัคคีของชุมชนเล็ก ๆ เนี่ย สามารถสร้างปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ และก็เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้จริง และนั่นก็ทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของแฟนดอมระดับโลกแบบนี้ อะไรคือมาตรวัดความสำเร็จที่แท้จริงของศิลปินกันแน่ บางที รางวัลสูงสุดอาจไม่ใช่ป้ายบิลบอร์ด แต่เป็นชุมชนที่แข็งแกร่งและอบอุ่นที่ได้สร้างขึ้นมาระหว่างทางก็เป็นได้